สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูสุนารีจิตสุทธิผลนะคะ ครูผู้สอนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูจะสอนตัวชี้วัดเรื่อง เป็นบทที่2แล้วนะคะ บทที่2นะคะ เรื่องอะไร การหาผลบวก2จำนวนที่ไม่เกิน10นะคะ ยังคงเป็นตัวชี้วัดเดิม เพราะว่าวันหนึ่งหรือคาบหนึ่งคุณครูอยากจะสอนให้ได้เยอะๆนะคะแต่ว่านักเรียนคงไม่ไปกับคุณครูนะ คุณครูก็เลยใจเย็นๆรอนักเรียนก่อนนะ แบบค่อยเป็นค่อยไป คุณครูจะเริ่มสอนเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ นักเรียน เพราะว่า ตอนนี้มันเข้าเดือนที่2แล้ว เท่ากับเราเรียนไปทั้งหมด20คาบแล้วนะคะ 20คาบนะคะ จริงๆต้องจบบทที่2แล้ว แต่ว่าเราเพิ่งเริ่มเรียนบทที่2กัน ก็จะเรียนเร็วขึ้นนะคะ หวังว่านักเรียนคงจะตามครูทันนะ เพราะว่าครูให้เวลานักเรียนปรับตัวกับคุณครูมาเดือนหนึ่งแล้วนะคะ เอาล่ะ เรามาดูกันค่ะ การเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาผลบวก อ่ะ ยังคงเป็นโจทย์เดิม ซ้ำๆเดิมๆ เมื่อเป็นโจทย์เดิม ซ้ำๆเดิมๆ ก็เป็นหน้าที่ที่นักเรียนต้องจดจำนะคะ เอาล่ะ มาดูรูปกัน มีไม้ขวาดอยู่5อัน อ่ะ เราช่วยครูนับหน่อย 1 2 3 4 5 แปลว่า เราเขียนเลข5ลงไปได้เลย นักเรียนเคยสงสัยไหมว่าทำไมคุณครูถึงเขียนเลข5อาราบิกตลอดเลย ครูยังไม่เคยเขียนเลข5ไทยเลย เพราะว่าแรกๆเริ่มเดิมทีเนี่ยเขาให้นักเรียนคล่องเลขอาราบิกก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพอนักเรียนเรียนเลขอาราบิกคล่องแล้ว เราก็จะเรียนเลขไทยกันตามลำดับนะคะ เพราะว่าเลขไทยเป็นเลขที่เขียนยากกว่าเลขอาราบิกนะคะ เรายังไม่อ่านโจทย์นะคะ เราดูนี้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปดู ทำไมข้อนี้ครูยังไม่ให้นักเรียนอ่านโจทย์ เดี๋ยวครูจะเฉลยนะคะ คุณครูบอกนักเรียนแล้วว่าการเรียนคณิตศาสตร์เรียนได้หลากหลายวิธี แล้วสิ่งที่คุณครูพูดกับนักเรียนนั่นก็หมายความว่าเวลาที่คุณครูสอนครูก็สอนหลายวิธีให้นักเรียนเช่นเดียวกัน อ้าว นักเรียนมาดู นักเรียนจะสังเกตว่าอันเนี้ยไม่มีไม้ขวาดแขวนอยู่เลย ไม่มีที่มาของมันก็คือเลขอะไรคะนักเรียน แน่นอนถูกต้องเลข0เพราะฉะนั้น5บวก0เป็นไงคะ เมื่อ0ไม่มีค่าก็เอาคำตอบ5มาตอบได้เลย คุณครูกำลังจะบอกว่า บางครั้ง ถ้านักเรียนอ่านโจทย์ไม่ออก เราก็ทำมันได้นะคะ คณิตศาสตร์แต่มันไม่ใช่ได้ทุกครั้ง มันเป็นบางครั้ง นักเรียนจะสังเกตว่าที่ครูทำเมื่อกี้นี้ คุณครูยังไม่ได้อ่านโจทย์บรรทัดนี้เลย แล้วมาดูว่าเมื่ออ่านโจทย์แล้วสิ่งที่เราทำนะมันถูกไหมอ่ะ ราวแขวนแรก มีไม้ขวาด5อัน ราวแขวนแรกมีไม้ขวาด5อันคำว่าราวใช้รอเรือนะคะเนี่ยไอ้ราวแขวนเนี่ยคือตัวนี้ไอ้สี่เหลี่ยมเนี่ย ภาษาหนังสือเขาเรียกว่าราวแขวนนะเดี๋ยวครูลบครูใช้สีอื่นดีกว่านะ เพราะว่าสีมันมืดไปนักเรียนดูยาก เอาใช้สีเขียว เนี่ย เห็นไหมเขาเรียกว่าราวแขวนนะคะอ้าวราวแขวนแรกมีขวาด5อันนักเรียนบอกอ๋อใช่ครูเพราะเมื่อกี้เรานับไปด้วยกันแล้วเสร็จแล้วบอกว่าบอกอะไรอีกราวแขวนที่2ไม่มีไม้กวาดก็คือตัวนี้ นักเรียนบอกอ๋อใช่ค่ะครูเพราะเมื่อกี้ครูบอกไปแล้ว ก็เป็นอันว่าโจทย์นั้นสัมพันธ์กับสิ่งที่เราทำ เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ย นักเรียนก็ต้องช่วยตัวเองบ้างนะคะในการเรียนช่วยตัวเองคืออะไรบางครั้งผู้ปกครองอาจจะไม่ว่างอ่ะ นักเรียนก็ต้องมาดูว่าคุณครูเขาเคยสอนว่าถ้าเป็นกรณีแบบนี้ โจทย์กับรูปมันให้มาสัมพันธ์กันเสมอนะคะนักเรียนคุณครูจะบอกเคล็ดลับให้ โจทย์กับรูปมันให้สัมพันธ์กันมาเสมอในระดับคณิตศาสตร์ป.1 เนี่ย เพราะว่านักเรียนเนี่ยยังเล็กมากโจทย์จะไม่ซับซ้อนอะไรนะโจทย์จะไม่ซับซ้อนอะไรแปลว่าโจทย์จะไม่หลอกอะไรนักเรียนมาเลยนะคะตัวหนังสือที่โจทย์ให้มากับรูปภาพเนี่ยจะสัมพันธ์กันเสมอ อันนี้คือเคล็ดลับ นะที่คุณครูบอกนักเรียนให้นะคะเพราะว่านักเรียนยังเล็กมากแต่ในเวลาที่นักเรียนเรียนอ่านหนังสือเก่งแล้วเนี่ย นักเรียนจะต้องอ่านโจทย์ทุกโจทย์ เพราะมันเป็นการฝึกให้นักเรียนเก่งตัวหนังสือมากขึ้นตัวหนังสือบนโลกนี้มีมากมายนะคะบางคำนั้นคุณครูก็ยังบอกเลยว่าคุณครูก็ยังไม่เคยเรียนมาก็ต้องมาฝึกหัดอ่านถึงแม้คุณครูจะอายุจะ50แล้วก็ตามตัวหนังสือบนโลกนี้มีมากมายนะคะ การเรียนจะไม่รู้จบนะต้องขยันเรียนไปเรื่อยๆอ่ะนักเรียนมาดูกันนะคะโอ้จะบอกเลยว่านับหนังสือยากมากเลย ทำไมนับยากนักเรียนมองดูสิคะตาลายไหมคะน่า ว่าจะนับยังไงให้ถูกลองนับกันดูก่อนนะ จะไม่รู้ว่าจะนับถูกเล่มไหมอ่ะใส่เรียงมาอ้าวมาดูกัน1 2 3 4 5 6 7 เรียนอาจจะถามว่าคุณครูคะแล้วทำไมคุณครูนับทางนู้นล่ะอ่ะมาดูก่อนนับว่าทำไมครูถึงนับทางนั้น นักเรียนเห็นไหมว่าทางเนี้ย หนังสือมันเป็นลอนๆเนี่ย นะคุณครูไม่ได้ขีดนะ เรียนสังเกตว่ามันเป็นลอนๆหยักๆครูนับไม่ถูกอ่ะ เมื่อครูนับไม่ถูกเราก็ต้องฉลาดในการคิดว่าเอ๊ะแล้วเราจะนับยังไงให้มันนับถูกก็นับแถบที่มันกลมที่มันแบบผนึกติดกันเนี่ยคุณครูก็เลือกที่จะนับแถบนี้2 3 4 5 6 7 1ครูไม่ได้ออกเสียงนะคะ1 2 3 4 5 6 7แล้วเวลาที่เรานับแล้วเราไม่มั่นใจว่าเอ๊ะเราถูกไหมนักเรียนจะสังเกตว่าในตัวโจทย์มันก็จะให้เลขมาแปลว่าที่เรานับเนี่ยไม่ผิดเราเขียนเลขเลยค่ะ ตะกร้าใบแรกมีหนังสือ7ตะกร้าใบที่2โอ้ว่างเปล่าสักขนาดนั้นก็แปลว่าไม่มีหนังสือเลย คำตอบคืออะไรคะก็7บวก0ก็ได้7ค่ะเลขอะไรบวก0ได้เลขนั้นเสมอนะคะเพราะว่า0มันไม่มีอ่ะ ว่ามันไม่มีมันก็มีเท่าใบแรกนั่นแหละค่ะผ่านนะคะ โอเค คราวนี้ ครูเชื่อว่าจะเป็นโจทย์ที่นักเรียนชอบ ทำไมคุณครูถึงเชื่อว่าอย่างนี้ เพราะว่าเวลาไม่มีตัวหนังสือเนี่ย ครูบอกเลยว่าโจทย์สำหรับระดับนักเรียนเนี่ยเวลาที่ไม่มีตัวหนังสือเนี่ยเป็นโจทย์ที่น่ารักที่สุดเลยนะ ทำไมคุณครูถึงใช้คำพูดแบบนี้มันเป็นโจทย์ที่ทำให้นักเรียนสร้างจินตนาการ จินตนาการสำคัญที่สุดเลยนะคะนักเรียนและจินตนาการสำคัญสำหรับทุกวิชา เพราะเวลาที่เราเรียนคณิตศาสตร์เนี่ยนักเรียนสามารถจินตนาการแล้วนึกภาพ ออกแล้วคิดตัวเลขได้เนี่ย ก็คือสมองนักเรียนเพิ่มรอยหยักนะคะทำให้นักเรียนเก่งขึ้นเสมอ เรียนจะสังเกตว่าถาดใบแรกนี่ไม่มีอะไรเลย เมื่อไม่มีอะไรเลยก็ไม่คิดมากใส่ศูนย์เลยค่ะ เครื่องหมายบวกเขาให้มาแล้วถ้าไม่พอใจ ทำให้มันใหญ่ขึ้นได้ค่ะอนุญาตคุณครูอนุญาตไปนับถาดที่2กันเมื่อมันเป็นสีแดงครูจะใช้สีเหลืองในการนับนะ1 1 2 3 4 5 6 7คุณครูบอกนักเรียนเสมอเลยว่าเวลาที่นักเรียนนับให้นักเรียนขีดไปด้วย ทำไมเหตุผลคือจะได้รู้ว่านับมันไปแล้ว แล้วครูบอกเลยว่าเวลาที่นักเรียนเอาแบบฝึกหัดมาส่งต้องมีรอยนับแบบคุณครูนะคะ เพราะคุณครูได้บอกตั้งแต่ชั่วโมงแรกที่สอนแล้วว่าไม่ว่าครูจะขีดเขียนอะไร ให้นักเรียนขีดเขียนตามนี่เป็นการสอนสิ่งที่ถูกต้องให้กับนักเรียนแล้วถ้านักเรียนนำไปใช้ยันโตนักเรียนจะไม่พลาดในการเรียนไม่ว่าเรื่องใดๆก็ตามอันนี้เป็นเทคนิคการสอนส่วนตัวที่ครูให้นักเรียนนะคะแล้วนักเรียนทุกคนที่ผ่านการเรียนคณิตศาสตร์กับครูจะเรียนคณิตศาสตร์ได้ดีและชอบคณิตศาสตร์เสมออ้าวเรามานับทวนกัน 1เวลานับทวนก็ต้องเปลี่ยนสีค่ะ หรือไม่งั้นก็ทำสัญลักษณ์ให้มันต่างกว่าเดิม จะได้รู้ว่ามันนับไปแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 มีมะเขือเทศ 7 ผล ก็ใส่เลข 7 ไปค่ะ ถ้าเลข 7 มันรู้สึกว่ามันคุณครูเขียนอ่านไม่ออกคุณครูก็เปลี่ยนสีให้ เพราะนั้นนักเรียนตอบครูซิ0บวก7ได้เท่าไหร่ มันก็ได้เท่ากับถาดนี้ถาดเดียวนี่แหละค่ะ เพราะว่าถาดแรกมันไม่มีก็ 7 ผลนะคะ เอาล่ะ ข้อสุดท้ายคุณครูจะไม่ทำให้นะคะอ้าวนักเรียนดูนะ คุณครูสุนารีติดดาวแล้วนะคะ แปลว่าอะไร แปลว่าเจอกันเมื่อไหร่คุณครูจะเปิดหน้าที่คุณครูติดดาวทุกหน้านะคะ เพราะว่าคุณครูมีหลักฐานอยู่ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนทำข้อนี้เอง นับเอาเองทำเอาเองนะคะ ทุกอาชีพกว่าจะเก่งต้องผ่านการฝึกซ้อมนะคะ นักเรียนจะสังเกตว่านักกีฬาวอลเลย์บอลฝ่าเขาจะมาแข่งเป็นทีมชาติ เขาก็ผ่านการซ้อมมาเยอะแยะมากมาย ผ่านการแพ้ชนะมามากมายเช่นเดียวกัน นักกีฬาแบดมินตันพี่เมย์ก็มีทั้งแพ้ทั้งชนะ นักเรียนก็เหมือนกัน ฝ่าจะเก่งได้ก็ต้องฝึกซ้อมด้วยตัวเองด้วยนะคะ คุณครูให้อิสระนั้นนักเรียนในการฝึกซ้อมทำนะคะ แล้วถ้าทำได้ก็ไม่ต้องถามผู้ปกครองนะคะ ทำยังไงอะคะ เวลาจะทำได้ก็นับเองค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไม่รู้ว่าใช่ไหมนะ ลองนับเองนะ เอาล่ะ ครูลบแล้วนะคะ เมื่อกี้ครูเผลอทำไปแป๊บหนึ่ง อ้าว ลองทำดู โอเค สำหรับชั่วโมงนี้คุณครูใจดีมาก คุณครูให้ทำแค่หน้าเดียว ที่คุณครูใจดีเพราะมีเหตุผลนะคะ เพราะว่าหน้าต่อไปเป็นเรื่องใหม่ เป็นเรื่องใหม่ที่ยากขึ้น เพราะฉะนั้นคุณครูจะไม่สอนวันละ2เรื่องนะคะ ครูจะสอนแค่วันละเรื่องเดียว นะ เพราะว่า2เรื่องมันคนละเรื่องกันมันจะสับสนไปหมดเลย เอาละ <coughs> วันนี้เราเริ่มเรียนที่หน้านี้ แปลว่าวันนี้เรามีแบบฝึกหัดทั้งหมดกี่หน้า มีหน้าเดียวใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวเราจะมีการบ้านเขียนในสมุดกันแล้วนะ อ้าว เดี๋ยวไปดูการบ้านกันว่าครูสั่งการบ้านในสมุดอะไร เอาละ อันนี้คือสิ่งที่ครูจะสั่งนะคะ ให้นักเรียนหยิบสมุดคณิตศาสตร์ขึ้นมา ที่ในสมุดคณิตศาสตร์จะมีหน้าปกเขียนแบบนี้ค่ะ ไปดูเอาเองนะคะว่าเล่มสีอะไร <coughs> เพราะว่าคุณครูจำไม่ได้ คุณครูแจกให้นักเรียนไปหมดแล้ว นะคะ ห้ามบอกว่าหาไม่เจอนะคะ เพราะว่าก่อนที่ครูจะแจกให้ไปครูนับแล้วว่าครูให้ไปทุกคนครบหมด ห้ามหาย ห้ามขาด ห้ามฉีกเล่น ห้ามเขียนเล่น สมุดที่ครูให้เขียนเล่นคือกระดาษที่ครูแจกให้ไปแล้วมีสันสีนะคะ สมุดเรียนห้ามเขียนเล่นเด็ดขาด อ้าว ฟังนะ หยิบสมุดที่เขียนว่าคณิตศาสตร์แบบนี้ขึ้นมา เมื่อหยิบขึ้นมาแล้วทำยังไง <coughs> เขียนวันที่ค่ะ เขียนตามครูเลย วอะนอวัน เวลาเขียนวันที่ครูบอกแล้วต้องอยู่ในเส้นนะ ครูเขียนให้ดูไปแล้วในวิชา สังคมศึกษานะคะ ก็ทำเหมือนเดิม วอะนอวัน พออีทีไม่เอกที่จะเริ่มใช้สมุดทุกครั้งแล้วนะคะ ทุกวิชาแล้ว วันนี้วันที่1มิถุนายนแล้วนะคะ นักเรียนขอโทษ 1 กรกฎาคม สอนเพลินลืมเดือนนะคะ กรกฎาคมเขียนยากนิดนึง กอไก่รอเรือกอไก่ ดอชดา สระอา คอควายมอม้า เนี่ยทั้งหมดเนี่ยอ่านรวมว่ากรกฎาคมนะคะ พอพาน พอพานอยากถึงบรรทัดบนสุดเลยนะ สอสลา 2564 อ้าว แล้วเขียนเสร็จแล้วทำอะไรต่อล่ะคะครู เขียนเลขไทยค่ะ นักเรียนรอสักครู่นะคะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวครูจะออกหน้านี้ไป หนึ่ง ครูจะไปหน้าใหม่นะคะ เอาละ คุณครูสั่งให้ทำอะไรนักเรียนก็ทำตามนะคะ เมื่อกี้นี้ครูเขียนให้ดูตรงนู้นแล้ว แต่ตอนนี้คุณครูกำลังจะมาเขียนที่นี่ คุณครูสั่งให้นักเรียนเขียนเลขอาราบิกค่ะ นักเรียนสังเกตนะว่าคุณครูเขียนตัวบรรจงนะคะ เลขอาราบิก เลขอาราบิกอะไร ครูบอกเลยว่า0ถึง10นักเรียนบอกอ้าวคุณครูค่ะอ้าว ทำไม่ได้อะทำไม่ได้ได้ยังไงอะเรียนมาตั้งเยอะแล้วอะก็เขียนไปค่ะ บรรทัดแรก 0 1 2 3 4 5 เรียนดูลีลามือครูด้วยนะคะ 6 7 8 9 ก็10คุณครูครับแล้วที่ว่างทำไง อ๋อ ทำอย่างนี้ค่ะ ดูนะคะ บรรทัดหนึ่งให้นักเรียนเขียนเอง เว้นวรรคห่างกันแบบครูเลย เขียนไปเองอีกบรรทัดละ5ตัว ก็หมายความว่านักเรียนก็ต้องเขียน0ไปอีก5ใบ 5ตัว 1 2 3 4 5 รวมตัวต้นฉบับด้วยก็จะมีบรรทัดละ6ตัว เขียนบรรทัดล่างให้ตรงกับบรรทัดบนนะคะ ตัวล่างให้ตรงกับตัวบน ให้เป็นระเบียบแบบคุณครูนี้ อ้าว คุณครูเชื่อว่านักเรียนเข้าใจใช่ไหมคะ เอาละ เมื่อเสร็จเลขอาราบิกแล้ว หยิบไม้บรรทัดขึ้นมาค่ะ แล้วนักเรียนก็ขีดเส้นใต้ค่ะ ซึบ ขีดเส้นใต้แล้วเขียนชื่อค่ะ เขียนชื่อนักเรียนนะคะ คุณครูก็เขียน เขียนชื่อ สมมุติว่าครูเขียนชื่อใช่ไหมคะ คุณครูทำเองอ่ะ คุณครูก็เลยเขียนชื่อคุณครู เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนทำเอง นักเรียนก็เขียนชื่อนักเรียนนะ คุณครูก็เขียนชื่อว่า นางสุนารี อย่าลอกชื่อครูนะ นี่ชื่อครูนะ ครูเขียนว่านางสุนารี จิตสุทธิผล เพราะฉะนั้นใครไม่รู้ว่าชื่อครูเขียนยังไงมาดูในนี้นะคะ อ่ะ ครูก็เขียนว่านางสุนารีจิตสุทธิผลนี่ชื่อคุณครูนะ เรียนอย่ามาตลกเขียนชื่อครูนะ นักเรียนก็ต้องเขียนชื่อนักเรียนนะคะ เด็กชายอะไรก็ว่าไป เด็กชายณัฐนนท์ ผู้ห้อย เฮ้ย เด็กชายณัฐนนท์เมรุมาศ อะไรแบบนี้นะ เขียนไป หรือเด็กหญิง จันจิลา อะไรก็ว่าไป ประมาณนี้นะคะ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เรียนทำแบบฝึกหัดด้วย แล้วก็เขียนในสมุดคณิตศาสตร์ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดี